นั่นแหละเนาะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนเนาะ ใช้ชีวิต ให้ระมัดระวังตัว ให้มีสติ เนาะ ซุมื้อนี้เนาะเป็นตาย้าน บ่ฮู้ว่าเพิ่นเสียด้วยเหตุหยังก็บ่ฮู้แต่ว่า เพิ่นเจอเหตุการณ์แบบนั้นของเมื่อคืนแล้ว นอนเลย บ่ตื่นนะทุกคน แบบนอนหลับไปเลยนะ อืมฟังแล้ว หดหู่ใจแฮง มาทุกคนมากินนำกัน อือหือ Hello สบายดีสวัสดีค่ะมาพบกับสาวอนอีกแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้สาวอนจะมากิน ตำมะกล้วยแกนทุกคนหรือว่ากล้วยทนีกล้วยตานีนั่นเองทุกคนเนาะนี่เนาะก็ซื้อมาแล้วก็จะมากินคนเดียวอีกแล้วเนาะทุกคน ตำมะกล้วยแกนแล้วก็ซื้ออ่า อย่างเกาะมะกล้วยทอดเนาะ นี่อยากกินกล้วยอยากกินกล้วยทุกคน เพิ่นก็จะมีอ่าผัก ผักบงให้เนาะทุกคน เป็นแบบเครื่องเคียงเนาะ โอ้โหได้หลายแหง แล้วก็มีผักกะหล่ำนี่คือสาวอนจะมีผักอัน ผักผักเน่านะทุกคนนี่นะหรือว่าผักสะอม นั่นเองเนาะ นี่อันนี้อยู่บ้านสาวอนเองเด้อหากก็เด็ดมาสดๆเลย นี่เนาะ โอ้โหกลิ่นมันแบบแหง กลิ่นมันแบบสุดยอด เนาะแค่ได้ดมกลิ่นก็แบบ อือหือเนาะ นี่ทุกคน นี่ใส่ปลาแดกเนาะ ตำใส่ปลาแดก นี่อือหือ กลิ่นแบบ ยั่วยั่วทุกคน นี่อันนี้คือ กล้วยทอด ปึ๊บ อ่ะเทประมาณนี้ก่อน แล้วเราก็มีน้ำ โอวัลตินเนาะเฮ็ดเองทุกคน <laughs> ซื้อน้ำก้อนมาแล้วเราก็เฮ็ดโอวัลตินเองใส่เอง มาทุกคนมาย่องนำกัน กินคนเดียวโอ้โหหอมกลิ่นแบบตำดังเลย นี่นะน้ำปลาแดกยั่วๆโอ้โห มาทุกคน มาย่องนำกันตำมะกล้วยแก่นโอ้ยน้ำลายแตก หืม นี่เนาะ ยั่วๆ อือหือ แซ่บ หืมออกดัง <coughs> อืม อืม มาทุกคนเฮามา กินอ่าตำมะกล้วยแก่นนำแล้วก็เล่าเรื่องไปนำเนาะทุกคน มื้อนี้เนาะสาววอนจะขออนุญาตเนาะ เล่าเรื่องนึงที่แบบ ตอนนี้กำลังเป็นกระแส ใน โซเชียลเนาะ อยู่ลาวเนาะทุกคน สาววอนจะขออนุญาตเล่าตามที่เรา เห็นในข่าวเนาะเห็นในคลิป เห็นใน โลกโซเชียล สื่อสังคมออนไลน์ณตอนนี้ ถ้าใครที่ว่ามีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เนาะ แต่ว่าก่อนอื่นเบิดเนาะ สาววอนก็ต้อง อ่า ขอแสดงความเสียใจ เนาะอ่ามายังครอบครัวของผู้ที่ว่าสูญเสีย เนาะขออนุญาตเนาะ ขออนุญาตคนที่ เสียนำเนาะขอให้ไปสู่สุคติเราก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะทุกคน อยู่ อ่าแขวงอัตตปือ ทางภาคใต้ของสปปลาวเนาะ มีผู้ใช้เฟซบุ๊ก
เอ้าทุกคน
รายหนึ่งเนาะเพิ่นออกมาไลฟ์สดตอนหนึ่งโมง
บ่รู้ว่าไผมาเคาะประตูเรือนสี่ห้าเทื่อแล้ว
กลางคืนของวันที่ยี่สิบสามเดือนแปด สองพันยี่สิบห้าเนาะ
หมาก็ตื่นจึงออกมา
เพิ่นออกมาไลฟ์สดบอกว่า มีคนเคาะประตู
หมาก็สิแล่นออกมาเบิ่ง
สี่ห้าเทื่อ
ปางปางปางสามสี่เทื่อ
เราก็ตื่น ลุกมาเบิ่งก็บ่มีหยัง
เทื่อหนึ่งปางปางปาง
เนาะ
หมาก็สิบ่นอน
เพิ่นก็ได้เว้าในคลิปเนาะว่า
นี่ก็เวลาหนึ่งโมง
อย่ามาก่อกวนเด้ออย่ามาอีหยังอยู่ไผอยู่มันจึงอีปะอ่า
ขนคิงลุก เบิ่งนี่ทุกคน
อีหยังประมาณนี้หั้นแหละ
ขนคิงลุก ขนหัวลุกเบิดนี่
แล้วเพิ่นก็ยังบอกว่าขนแขนลุกอยู่
จักหน่อยสิไปใส่บาตรให้เด้อ
เนาะ ขนแขนขนหัวลุกขนคิงลุก แล้วเพิ่นก็ได้บอกว่า เดี๋ยวมื้ออื่นจะไปใส่บาตรให้ตักบาตรให้ อีหยังประมาณนี้นะ บัดนี้แล้วเพิ่นได้ไปนอน ของมื้อนั้นเนาะ ไปนอนแล้ว เอ่อ แล้วเรานอนเลยทุกคน เรานอนไปเลย นอนบ่รู้สึกโต แต่ว่าคิงร่างกายยังอุ่นอยู่เนาะ แต่ว่าบ่มีลมหายใจ อย่างประมาณนี้แหละเนาะ แล้วทุกคนก็แบบว่า อ่า มาสันนิษฐานมาคิดมา อ่า แบบปะติดปะต่อนะ เรื่องราวมันก็ มันก็คือหั้นนะทุกคน ทุกคนก็บอกว่า หรือว่าจะเป็นแบบ พอเราไปทักท้วงอัน เสียง เสียงที่แบบ มีการเคาะประตูนะ อ่า หรือว่าเป็นนำเราแบบ เจอเหตุการณ์เมื่อคืนนั้นบ่ แล้วนอนแล้วนอนเลยนะทุกคน แล้วเพิ่นไปดูหมอติบ่เนาะ ไปดูหมอ หรือว่าหมอดูหมอเดานะ ที่เพิ่น คือเพิ่นทัก บอกว่าประมาณหกโมงแลงนะ ผีแม่ม่ายนะ จะเอาเรามาส่ง หกโมงแลงของมื้อนั้นเนาะ ที่เช้าสามนะ เพราะว่าร่างกายเรายังอุ่นอยู่ เพราะว่าเขาเจ้าไปเบิ่งไปดูหมอหั้นนะ เขาเจ้าว่าว่า ผีแม่ม่ายอยากได้เราเป็นผัว ประมาณนี้ แล้วทุกคนก็รอท่าปาฏิหาริย์ จนฮอดหกโมงแลงก็บ่มีหยังเกิดขึ้น สุดท้ายทุกคน ปาฏิหาริย์บ่มีจริง เราได้เสียชีวิต โอ้โห ทุกคนเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่แบบเศร้าสลดใจอีหลี เนาะ สำหรับเหตุการณ์แบบนี้ แล้วทุกคนคิดแนวใด คิดแนวใดกับเหตุการณ์นี้ทุกคน เพราะว่าบางคนก็เชื่อบางคนก็บ่เชื่อเนาะ บางคนก็แบบว่า เออ งมงายนู่นนี่นั่น นั่นแหละ คิดกันไปต่างๆนานาเนาะ ต่างคนต่างความคิด แต่สำหรับสาววอนเนาะ คิดว่า น่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันนั่นแหละทุกคน เพราะว่า อืม คิดว่าจั่งใดเนาะ มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลหั้นนะทุกคน ส่วนตัวสาววอนนี่เชื่อเรื่องแบบนี้ เป็นหยังจึงเชื่อเรื่องแบบนี้ เดี๋ยว อี พี ต่อไปแล้วสาววอนจะมาค่อยเล่าให้ฟัง เนาะ นั่นแหละสาววอนก็ส่วนตัวเชื่อ เนาะ ฟังแล้วก็เป็นตาย้านทุกคน เคยได้ยินบ่แบบ ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ ปู่ย่าตายายเราเคยสอนเคยบอกว่า เวลากลางค่ำกลางคืนดึกดื่นเที่ยงคืนนะ ยามมืดยามค่ำนะ คันมีคนมาฮ้องมาทักมาท้วงห้ามตอบห้ามขาน ห้ามไปลมต่อห้ามสนใจอยู่ซื่อๆ อยู่เฉยๆบ่ต้องสนใจอิหยังประมาณนี้หั้นนะทุกคน อันนี้เนาะแบบบ่เชื่อก็บ่ลบหลู่ ฟังหูไว้หูเนาะ ก็บ่เสียหายเนาะเราก็ฟังไว้ นั่นแหละ เป็นตาย้านทุกคน เพราะว่ามื้อนั้นเนาะ เป็นมื้อที่ปล่อยผีทุกคน ความเชื่อ เป็นมื้อที่ปล่อยผี มื้อห่อข้าวนะ ให้แบบผีไล่ญาติผีอิหยังต่างๆ เปิด อ่า เพิ่นฮ้องหยัง เปิดอีกโลกหนึ่งหั้นนะ เนาะ เพื่อให้มา รับส่วนบุญแบบมนุษย์ แบบสาวลาวเราหั้น เฮ็ดห่อห่อข้าวมื้อนั้นหั้นนะห่อข้าวประดับดินเขาจะเอาห่อข้าวไปย้ายตามวัดหรือว่าตามที่ดินต่างๆ แบบนี้นะทุกคน และมื้อนั้นเป็นมื้อปล่อยผีเนาะ มันเป็นความเชื่อเด้ทุกคน ส่วนสาวส่วนตัวสาวอนนี่เชื่อ เนาะ แล้วก็ สาวอนคิดว่าน่าจะแบบว่า เป็นแบบเป็นกรรมไผกรรมมันเลยเนาะ บางทีแบบเจ้ากรรมนายเวรอาจจะมาพบเรา บ่หรือว่าแนวใดหั้นนะเนาะ อืม บางทีแบบเจ้ากรรมนายเวร ได้มาพบมาเจอเราจั่งซี้นะ อันนี้ก็ว่าบ่ได้เนาะ สันนิษฐานกันไปซื่อๆ แต่ว่าก็ สุดท้ายแล้วเราเสียชีวิต ก็ต้องขอแสดงความเศร้าสลดใจ ความเสียใจ ขอให้เพิ่นไปสู่สุคติ อืมแต่ฟังแล้วน่ากลัว นั่นแหละเนาะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนเนาะ ใช้ชีวิต ให้ระมัดระวังตัว ให้มีสติ เนาะ ซุมื้อนี้เนาะเป็นตาย้าน บ่ฮู้ว่าเพิ่นเสียด้วยเหตุหยังก็บ่ฮู้แต่ว่า เพิ่นเจอเหตุการณ์แบบนั้นของเมื่อคืนแล้ว นอนเลย บ่ตื่นนะทุกคน แบบนอนหลับไปเลยนะ อืมฟังแล้ว หดหู่ใจแฮง มาทุกคนมากินนำกัน อือหือ นั่นแหละเนาะทุกคนต่อไปเนาะสาวอนก็จะมาอ่าพาทุกคนแซ่บเนาะแล้วก็จะเล่าเรื่องให้ทุกคนได้ฟังไปในคลิปนำเนาะสาวอนก็เคยมีประสบการณ์ขนหัวลุกคือกัน ที่ตัวเองได้เจอเนาะเอาไว้คลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวสาวอนจะมาค่อยเล่าให้ฟังทีละเรื่องทีละเรื่องให้ทุกคนฟังเนาะแต่ตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนเนาะกดติดตามช่องของสาวอนไว้นำเด้อทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะสาวอนจะมาพาแซ่บอีกสาวอนจะมากินหยังมาเล่าเรื่องหยังให้ทุกคนฟังอีก อยากให้คนทุกคนติดตามเนาะคือแน่ๆที่สำคัญ เรื่องที่สาวอนจะเล่าคือเป็นเรื่องจริงเนาะจะเน้นเรื่องจริง แล้วก็จะอ่าคลิปต่อไป จะเล่าเรื่องประสบการณ์ขนหัวลุกของตัวเองให้ฟัง อือหือ ซึ่งถ้าบ่แม่นคนใกล้ตัวใกล้ชิดจะบ่ฮู้เนาะแต่สาวอนคิดว่าจะมาแชร์ประสบการณ์ ให้ทุกคนได้ฮู้นำนะส่วนหลายก็จะมีแต่เรื่องขนหัวลุกเนี่ยเนาะแบบสาวอนเคยไปบวชแด่เคยไปบวชชีเนาะเจอเหตุการณ์จังๆก็มีเนาะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง อี พี หน้าเนาะสำหรับอ่าคลิปนี้เนาะหรือว่า อี พี นี้เนาะสาวอนก็จะขออนุญาตเนาะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวอนเด้อสำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ำใจเนาะก็อย่ากดข้ามโฆษณาทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย